อ้าวก็จบสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีม เอส เอส ซี นะครับของหนูบีมนะครับสามารถเอาชนะทีม Uncle ไปได้นะครับก็สามต่อศูนย์เซตนะครับก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับก็ถือว่าชเวลินเนี่ยก็ชนะไปได้ตามตามมาตรฐานของตัวเองนะครับในขนาดทีมที่ใหญ่กว่าแล้วก็เจอ Uncle เนี่ยอาจจะไม่ใช่งานที่หนักเพราะว่าตัวของทีม เอส เอส ซี เนี่ยทำผลงานได้ดีตรงที่พวกเขาเนี่ยจบในรอบเก็บคะแนนเนี่ยจบเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับทำให้เวลาไขว้กันเนี่ยหนึ่งจะเจอแปด สองจะเจอเจ็ด สามจะเจอหกและสี่จะเจอห้านะครับคู่แข่งก็เลยไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าไหร่แต่ว่าพอมาถึงในรอบนี้ก็คงต้องบอกว่ามันคงประมาทไม่ได้เลยครับเพราะว่าในเซตที่สองเนี่ยเกือบเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าเนี่ยอันเนี้ยคือเกือบแพ้เหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปเผลอไผไม่ได้เหมือนกันนะครับส่วนเซตที่สามเนี่ยก็ชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเป็นเกมที่ก็ไม่ได้ ง่ายขนาดนั้น แต่ก็เป็นเป็นเกมที่ต้องบอกว่าทางฝั่งของชเวลินก็เอาอยู่แบบที่ก็โอเคมีได้ลุ้นบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้หนูบีมของเรานะครับได้รับโอกาสในการลงเล่นไปบ้างเล็กๆนะครับในในช่วงเซตที่สองนะครับจังหวะลงมาก็ต้องก็ต้องบอกกันตรงๆว่ามันก็มีจังหวะที่เราอาจจะต้องไปไปเพิ่มเติมในเรื่องของของสมาธิที่หลุดไปบ้างอันนี้หมายถึงทั้งทีมนะมีมีหลุดจังหวะที่ทางว่างอาร์เคิลเนี่ยเขาเขาพลิกแซงเราได้เหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยนตัวบีมลงไปช่วยในการเล่นก็อาจจะต้องให้โอกาสให้เวลาบีมสักหน่อยครับลงมาในจังหวะที่ส่วนใหญ่เป็นบอลแก้เพื่อนๆส่วนใหญ่เป็นบอลแก้นะครับก็ถือว่าตัวของบีมเองก็ได้ลงสัมผัสเกมนะครับก็เดี๋ยวใน การแข่งขันนะครับในแมตช์หน้ายังเจอกับอัลเคิลอยู่นะครับถ้าเราชนะไปได้เนี่ย สองศูนย์ ก็จะไปเข้ารอบต่อไปเลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันว่าจะเจอทีมไหนนะครับเพียงแต่ว่าเนี้ยจะต้อง เพิ่มในเรื่องของสมาธิเป็นหลักใหญ่เลยครับ เอส เอส ซี วันนี้มีเสียสมาธิในเซตที่สองแล้วก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เลยนะครับเพราะว่าเข้าไปในรอบลึกๆเนี่ยเจอทีมหนักๆแน่ๆเจอทีมใหญ่ๆแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเล่นโอ๊กว่าก็ต้องเน้นกว่านี้ เน้นกว่านี้วันนี้ดูดูดูอาจจะแผ่วๆไปนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ มีคุณภาพผู้เล่นที่ดีแล้วก็ความเก่าประสบการณ์มากกว่าก็สามารถที่จะเอาตัวรอดไปได้แบบที่ก็ไม่ได้ยากลำบากนักแต่อาจจะมีเสียวๆบ้างนะครับซึ่งในแมตช์หน้าเราคาดการณ์โอกาสการลงเล่นของบีมเนี่ยโอ๊คมองว่าก็มีนะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรารู้กันว่าลีกเยอรมันเนี่ยจบไปแล้วเล่นยี่สิบสี่นัดนะครับโอเคแหละเมื่อเทียบกับลีกเกาหลีลีกญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าทางฝั่งของ เอส เอส ซี เนี่ยเขามีทั่วยุโรปเล่นมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาเนี่ยก็แน่นอนครับในเรื่องของการล้าโอ๊กว่าน่าจะมีให้เห็นบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ rotation น่าจะมีในในในเกมต่อไปนะครับโอกาสของบีมโอ๊กเชื่อว่ามีนะ ในมุมมองของโอ๊กอะโอกาสของบีมโอ๊กเชื่อว่ามีในเกมเกมหน้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มารอรุ้นนะครับว่าบีมจะได้โอกาสลงเล่นมากแค่ไหนแล้วก็ลุ้นให้ได้แชมป์ไปด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เราเห็นแล้วแหละว่าความเข้มข้นมันมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าตอนเก็บคะแนนในลีกอยู่พอสมควรนะครับมันมีในเรื่องของความกดดันมีในเรื่องของ passion แล้วก็เสียสมาธิไม่ได้เลยเพื่อนๆเสียสมาธิแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการที่จะ ไปถึงแชมป์นะครับก็ถือว่ามีอุปสรรคที่เยอะพอสมควรแต่โอ๊คก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของ เอส เอส ซี อ่ะโอ๊คว่าไปถึงรอบชิงได้นะแต่ว่ารอบชิงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องดูว่า ความพร้อมเป็นอย่างไรสมาธิเป็นอย่างไร performance ในวันนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับแมตช์หน้านะครับรอลุ้นว่าบีมจะมีโอกาสได้ลงเล่นหรือไม่นะครับก็อ้าวเดี๋ยวรอชมรอเชียร์ในเรื่องตารางการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวโอ๊คจะอัพให้เป็นระยะก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะวันนี้สรุปหลังเกมประมาณนี้นะครับสำหรับคู่ของหนูบีมนะครับส่วนตารางการแข่งขันสำหรับสาวไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะเป็นญี่ปุ่นครับเพื่อนๆที่ต้องบอกว่าแข่งขันกันพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวไทยที่ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆนะโดยคู่แรกครับจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างอารันมาเล่กับกุนมะนะครับก็เป็นคู่ของยูฟ่ากับน้องไก่นะครับจะแข่งขันกันนะครับเวลาก็ สิบโมงห้านาทีโดยประมาณนะครับเพื่อนๆคู่นี้ก็ถือเป็นคู่ที่ดุเดือดเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็มีโอกาสแพ้ชนะเรียกได้ว่าคือใครชนะก็ได้ใครแพ้ก็ได้นะครับอย่างวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของกุนมะเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะซึ่งอารันมาเล่อกเชื่อว่าในวันอาทิตย์นี้เนี่ยน่าจะแก้แก้คืนน่าจะแก้คืนน่าจะเดือดพอสมควรนะครับคู่ของอารันมาเล่กับทางด้านของกุนมะนะแล้วก็ คู่ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันกันระหว่างเดนโซกับทางด้านของไซตามะอันนี้ไม่มีนักกีฬาไทยนะครับก็แต่เป็นคู่หนึ่งที่อกมองว่าดุเดือดน่าสนใจนะเพราะว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับจะเจอกับทางด้านของคุโรเบะอันนี้ก็แข่งขันกันเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะครับคู่เดนโซก็ สิบเอ็ดโมงห้านาทีโดยประมาณนะแล้วก็มีทางด้านของฮิตาชิครับเจอกับโอกายามะนะครับ พี เอฟ ยู Blue Cat ครับของทางฝั่งของแนนกับนุกนิกจะเจอกับพิซามิสึสปริงนะครับแล้วก็ทางด้านของฮิเมจินะครับทีมของบุ๋มบิ๋มนะครับจะเจอกับเตยครับต้องบอกว่าคาริยะเนี่ยชนะฮิเมจิมานะครับในวันเสาร์ซึ่งวันอาทิตย์เดี๋ยวต้องดูครับว่าฮิเมจิจะสามารถ เอาคืนได้หรือไม่นะครับหรือจะเป็นทางด้านของคาริยะเนี่ยสามารถที่จะย้ำชัยไปได้นะครับก็น่าสนใจนะเป็นการเจอกันระหว่างบิ๋มกับทางด้านของหนูเตยนะครับเพื่อนๆก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาง่ายๆก็คือมีคู่ทางฝั่งของอลันมาเล่กับกุนมะเนี่ยที่แข่ง สิบโมงห้านาทีโดยประมาณนะครับส่วนคู่อื่นแข่ง สิบเอ็ดโมงห้านาทีโดยประมาณทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเอ้าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตารางการแข่งขันสาวไทยในลีกญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆ Oaker ก็นำมาฝากเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอรุ้นกันครับว่าผลงานของแต่ละคนเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะซึ่งถ้าเราคาดการณ์นะครับอย่างฮิเมจินะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะ rotation ผู้เล่นนะครับอย่างบุ๋มบิ่มโอเคแหละโอกาสได้ลงอาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบลงเต็มเกมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่าวางแผนเพื่ออนาคตนะครับแต่อนาคตที่พูดถึงเดี๋ยวก็เป็นรอบแปดนั่นแหละครับเพื่อนๆเพราะว่าจะไปลุ้นเนี่ยไปลุ้นกันรอบนั้นนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆว่าอย่างทีมที่เข้ารอบไปอะไรแบบเนี้ยอุ๊กว่ามันสามารถแพ้ชนะกันได้ทุกทีมเลยนะลีกญี่ปุ่นมันมีความใกล้เคียงกันมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยเอาเป็นว่าขอให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเป็นดีที่สุดนะครับณตอนนี้เพราะว่าด้วยการที่พอมันเล่นกันไปหลายๆนัดนะครับสามสิบกว่าแมตช์นะครับเกือบๆจะสี่สิบแล้วเนี่ย อุ๊กมองว่ามันมีในเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาได้ง่ายแน่ๆนะครับซึ่งในในในแมตช์วันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นแมตช์การแข่งขันที่แมตช์ที่สี่สิบแล้วอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีอาการบาดเจ็บเข้ามาได้ง่ายเพราะว่าร่างกายนักกีฬาก็กรอบขึ้นอะไรแบบนี้นะครับขออย่าให้มีใครได้รับอาการบาดเจ็บเป็นดีที่สุดนะครับส่วนคู่ที่โอ๊คมองว่าน่าจะดุเดือดมากๆนะครับนั่นก็คือคู่อารันมาเล่กับทางด้านของกุนมะนั่นแหละเพื่อนๆน่าจะเดือดมากๆเพราะว่าแพ้ชนะกันได้จริงๆนะครับสองทีมนี้ดุเดือดมากๆจริงๆนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือคู่ของบิ๋มกับคู่ของเตยนะครับก็ทั้งสองคนเป็นตัวหลักของทีมด้วยกันทั้งคู่นะน่าจะเป็นเกมที่ดุเดือดกันพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆอ้าวส่วนคู่อื่นๆก็ติดตามชมตามเชียร์กันได้นะครับเพื่อนๆนะก็ขอให้เพียวได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นกับ เอ็น ดี ซี นะครับรวมถึงแนนกับนุกนิกครับโอ๊คเชื่อว่าจะสู้กับสปริงได้อย่างดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับอ้าวประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเนื้อหาใจความทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเรเกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ